มีคนคิดว่าน่าจะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะอยู่ในโหมดของ เอ่อ loss การสูญเสีย การ rebirth หรือว่าการเจอสถานการณ์ต่างๆเฉพาะ แล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เป็นจะเป็น เอ่อ คนที่ตื่นรู้แล้ว หรือว่าจะเป็น born to be อะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะที่คุณได้ติดติดตัวมาในชะตาเนี่ย เรื่องที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ย มันจะส่งผลอะไรหลายๆอย่าง จนกว่าคุณจะแบบว่าสามารถที่จะเข้าใจใน คือปรับโหมดเข็มทิศให้มันเป็นค่าแบบกลางแบบแบบเข็มที่มันยังไม่ได้ใช้งานนะนึกออกไหม ให้ได้ ซึ่งพอเกิดมาในยุคกลียุคหรือว่าใกล้เคียงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง หรือว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากนี้นิดหน่อยอะเนาะ จนกว่าจะพ้นไปอะ คุณก็อาจจะแบบได้ได้ได้เจอเรื่องต่างๆที่มันมันทำให้การเซตค่าเบื้องต้นน่ะมันเปลี่ยนไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือว่าอะไรที่คุณจะต้องแกะออกเนี่ยมันเยอะมาก แต่มันฟังผาดเผินเหมือนเป็นเปลือกนะว่าถ้าเกิดว่าแกะเปลือกออกได้แล้วอ่ะก็คือจบ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ความจริงแล้วเนี่ย การที่จะแกะออกที่ว่าเนี่ยมันต้องแกะออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าเราจะคิดว่าเข้าใจสัจธรรมอะไรแค่ไหนอ่ะ อันนี้จะบอกให้รู้ว่าเห็นว่าเอ่อในเมื่อบางคนได้เคยเจอหรือเคยอ่านข่าวอะไรที่เกี่ยวกับ narcissist เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทารุณกรรมต่างๆนานาอะไรก็ตามเนาะ พวกต่อต้านสังคมเนี่ย คุณอาจจะเห็นแล้วคุณอาจจะแบบมีอะไรที่เอะเอะก็แล้วแต่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คือเคยสงสัยนะ แต่สุดท้ายก็จริงว่าบางทีจักรวาลอาจจะต้องการจะเรียกว่าอะไรก็ได้ตามความเชื่อของคุณเนาะ ต้องการให้คนเราส่วนที่เป็นไปได้ จริงๆก็ทุกคนก็ค่อยๆพัฒนาเลเวลขึ้นมาเนี่ย เฉพาะคนที่ตั้งใจเนาะ เวลาจะทำอะไร ก็คือเลือกแล้ว เขาเรียกว่าตัดสินใจแล้ว แล้วกันเลือกแล้วอย่างเงี้ย เขาก็ต้องการให้รู้ว่า เอ้ย มันไม่ใช่ว่าความจริงมันโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือต้องการให้ไปเซตค่า ค่าที่เป็นค่าปกติก่อน คุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ยากพอสมควร โดยเฉพาะการที่มีสื่ออะไรที่ถ่ายทอดความเชื่อหรือชุดความคิดว่าเกิดหนึ่งแล้วคุณจะต้องหนึ่งสองสามสี่รู้สึกอย่างนี้ หรือว่ามีทางเลือกอย่างนั้นอะไรเงี้ย มีแค่นั้น มันก็ทำให้คุณจมได้ ทีเนี้ยจะพูดให้ฟังว่าเคยสงสัยนะว่ามันมีไหมคนที่แบบ เอ่อ คนที่จะเจอ narcissist หรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ว่าได้เข้าใจจริงๆว่าความ ความไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยของพวกเราแต่ละคนน่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ความไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนั้นน่ะ มันมี meaning ที่สำคัญที่เราสามารถที่จะ เป็นในสิ่งที่เราเป็นจริงๆ เพื่อให้คนอื่นเนี่ย ได้รับ การพัฒนา พลังงานความถี่อะไรก็ตามของบุคคลนั้นเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะถ้าเรียกความดีความชั่วบางทีเดี๋ยวจะงง พัฒนาตัวเองอ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยภายนอกพวกพวกเปลือกพวกเงินนะ ก็คือจิตจิตใจหรือจิตวิญญาณ mental health อะไรก็แล้วแต่ คือมันเหมือนกับว่าเป็นส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย และจะต้องไม่ปรุงแต่งอะไรเลยว่าแบบนู่นนี่นั่น เพราะว่าเห็นคลิปเยอะแยะที่แบบพยายามจะยัดเยียดอะไรก็ตามว่า อันนี้เป็นสถานะ อันนี้เป็นเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้ หรือแม้แต่การพยายามที่จะทำให้ดูเหมือนกับว่า มันมีประเด็นอะไรเงี้ยทั้งที่แบบชี้นำอะชี้นำต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องเพศ การสร้างกระแสสร้างอะไรเกี่ยวกับระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็น point ของการตลาดหรือว่าการที่จะอยากเอ่อ attention แบบเอ่อ look at me ก็คือในสิทธิ์ก็เป็นเนาะแบบมองกูหน่อย มองกูหน่อยอะไรเงี้ย กูหิวอะไรเงี้ย หิว supply อะไรเงี้ย การที่ทำอะไรแบบนั้นก็ตามอ่ะ มันอาจจะแบบเฮ้ยเผื่อว่าจะใครจะกดไลค์หรือว่าจะเห็นว่าเรามีตัวตนอะไรเงี้ย ความจริงแล้วมนุษย์อาจจะไม่ได้ที่จะเกิดมาเพื่อ ที่จะ ที่จะเกี่ยวอะไรในแบบนั้นเลย แต่ว่าเพียงที่จะต้องรู้ว่าตัวเองมาทำอะไร แล้วก็ เมื่อเราทำสิ่งนั้นเนี่ยมันจะบังเอิญที่จะไปเป็นผลพลอยได้ต่อ สิ่งที่จะเกี่ยวข้อง ที่เป็นแหล่งพลังงานที่มีความจำเป็นที่ต้องเกี่ยวข้องกับเราต่อไปได้ คุณนึกออกไหม เหมือนแบบมันจะได้ให้ปล่อยปล่อยออกไปได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่แต่ละคนจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคิดได้เมื่อไหร่คำว่าคิดได้เนี่ย ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดเลยใช้คำว่าคิดได้สั้นๆละกันเนาะก็คือคิดได้คือแบบกลับสู่จุดค่า set zero แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ วันนี้ที่อยากจะพูดสั้นๆ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยส่วนใหญ่จะทำไม่ค่อยจบเลยเนาะ ก็ตอนเริ่มซะดีส่วนครึ่งหลังนี่ไม่มีเวลาอะไรเงี้ยต้องตัดออกไป ซะอย่างนั้นเลยอย่างคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ที่ที่พูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อจากโควิดที่จีนมามอบให้การเปลี่ยนแปลงของโลกที่บังคับภาคบังคับให้เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ในเรื่องของ loss ซึ่งไม่รู้จะเกี่ยวกับจีนแค่ไหนซึ่งการสร้างแอปต่างๆนานาหรือการทำเงินในรูปแบบที่ไม่สุจริตไม่โปร่งใสที่จะได้ยกตัวอย่างในต่อๆไปในอนาคตเนี่ยที่เจอมาเองกับตัวเองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเงินที่จะเกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับอำนาจของโลกอะไรหรือเปล่ามันในประวัติศาสตร์มันก็มักจะซ้ำรอยนะสงครามโลกอะไรเงี้ย นั่นแหละคลิปนั้นก็เหมือนกันแบบเปิดซะเสร็จแล้วสุดท้ายก็ต้องปิดแบบสั้นมากๆเพราะว่าเวลามันไม่ได้อะไรเงี้ย ทีนี้จะบอกว่า คนอะไม่ได้เพียงแค่แบบนั้นนะการที่จะที่จะพูดวันเนี้ย การที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่เลยอะที่จะเกี่ยวข้องกับ การแก้โจทย์ของตัวเอง อันนี้จะไม่นับของคนที่แบบว่าเฮ้ยมีพื้นฐานครอบครัวที่แบบตบตีหรือว่ากินเหล้าเมายาอะไรอะไรแล้วก็ไปแบบ แล้วตัวเองก็มีรูปแบบ pattern เดียวกันกับที่เจอมาอะไรเงี้ยแล้วก็หลุดจากตรงนั้นไม่ได้วันนี้ที่จะพูดถึงก็คือ คนที่ต้องการที่จะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยแหละอย่างจริงจังอย่างเช่นวิลสมิธอะไรเงี้ย ที่แบบว่าเอ้ยมี narcissist อยู่ในบ้านแล้วก็แบบถ้าวันหนึ่งฉันมีมีครอบครัวเนี่ยฉันจะทำอีกอย่างหนึ่งนะ หรือว่าแองเจลิน่าโจลี่อะไรก็แล้วแต่ เออฉันจะทำอีกอย่างฉันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะหรือแม้กระทั่งพี่คนหนึ่งที่รู้จักก็เหมือนกันก็เป็นแบบนั้นคือแบบทำชีวิตมาแบบเพราะว่าเหมือนตื่นรู้แล้วเหมือนเข้าใจในอะไรระดับหนึ่งแล้วเราก็แบบเราต้องการที่จะแก้ด้วยตัวเองพัฒนาคุณภาพชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนู่นนี่นั่นแล้วก็สุดท้ายก็ไปติด stuck มันคนเรามันมีแค่ติดดีกับติดเลวใช่ไหม ประมาณเคยได้ยินอันนี้เคยเคยได้ยินมาจากคนที่แบบชื่นชมนับถือเนาะเขาก็ไปฟังจากคนที่เขาชื่นชมนับถืออีกทีหนึ่งเนี่ยเขาก็ชอบพูดให้ฟังอยู่ว่า มีติดดีติดเลวติดเลวก็คือแบบ อะไรก็ได้ที่มันติดเลวไอ้สิ่งไม่ดีแต่ติดดีก็คือเหมือนแบบว่ามือถือสากปากถือศีลหรือว่าเหมือนจะเข้าใจอะไรสักอย่างนึงแล้วพัฒนาแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อ่ะ อย่างเช่น เอ่อการที่เราเจอมีครอบครัวเป็น narcissist แล้วเราก็ตั้งใจว่าเอ้ยเนี่ยฉันจะแบบไม่มีวันเลิกกับแฟนเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นี่กรณีที่ยกชื่อไปข้างต้นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ได้ไปเจอ narcissist อีกอีกคนหนึ่ง แล้วตัวเองก็ไม่มีความรู้ที่แตกฉานเรื่อง narcissist เรื่องทางศาสนาคือพวกนี้มันต้องลงลึกนะมนุษย์ไม่ได้สามารถที่ไอน์สไตน์บอกอะจริงทุกอย่างนะที่บอกว่า ปัญหาบางอย่างอะมันมันประมาณว่ามันไม่ได้เกิดจากว่าปัญหาการแก้ปัญหาเนี่ยมันปัญหามันเกิดจากพลังงานระดับหนึ่งถูกไหม มันไม่ได้สามารถแก้ได้แก้ไขปัญหาได้ด้วยพลังงานระดับเดียวกันคุณนึกออกไหม เหมือนคนยืนตบตีด่ากันเรื่องเรื่องแบบปาดหน้ารถเงี้ยเราไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้ด้วย คนในพลังงานความคิดอารมณ์อะไรในแบบเดียวกันนึกออกไหมคือมันจะต้องมองให้ขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะลงมาแก้ปัญหาตรงนั้นได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสติหรือว่าการนั่งสมาธิหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกันนั่นก็คือหมายความว่าการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วแบบจะมาพัฒนาตัวเองอะ อย่างน้อยอะถ้าเราถ้าเราเลิกหลงตัวเองว่ามนุษย์เนี่ยคือคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราเอ่อมีส่วนหนึ่งที่หยิบประวัติศาสตร์หรือว่าศาสนาหรือปรัชญาอะไรก็แล้วแต่มา มาลงลึกกับมันเอาสักอย่างเนี่ยที่เรามีโครงเขาสนใจอะ แล้วเรานำมันมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาในระดับพลังงานที่แย่กว่าเช่นการที่เราพยายามจะแก้ปมหรือว่าพยายามที่จะพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรากำลังติดละจากอีกอย่างหนีเสือป่าจระเข้เพื่อไปติดอีกอย่างสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เราไปคว้าหรือว่าสิ่งที่เราเจอมันก็คือต่างมันก็คือการติดดีนั่นแหละติดที่เหมือนแบบดูว่าครอบครัวยังอบอุ่นดูว่า ติดดีติดยังดูดีอยู่ยังไม่หย่ากันหรือว่าติดว่าแบบจะต้องปกป้องคนให้ได้เพราะว่าตอนเด็กๆปกป้องน้องไว้ไม่ได้ปกป้องพ่อแม่ไว้ไม่ได้ แล้วพอโตขึ้นก็กลายเป็นคนที่ไปปกป้องแต่ว่าไม่ได้มีความรู้ไปให้สุดในด้านที่เหนือกว่าพลังงานที่มนุษย์ จะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะอะไรสักอย่างที่คุณเป็นแกนเป็น main main core ที่คุณนับถือยึดถือศรัทธาอยู่ในใจความเชื่อของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ มันมันก็จะจบอีหลอบคล้ายๆแบบเดิมแต่เรียกว่าติดดีนั่นเองก็ประมาณนี้นะฝากไว้ว่า ลอง set zero ดูนะว่าแบบคุณเป็นแค่สิ่งมีชีวิตชิ้นหนึ่งบนโลกใบนี้เนาะที่จะเป็นตัวเองเพื่อที่จะ เอ่อได้ช่วยคนได้อืมโดยโดยที่ไม่ต้องหวังอะไร โอเคค่ะ